ข้อความจากอดามะ โลกภายในเลมูเรีย เล่มที่3 บทที่ 11 โดยอานามะ พี่น้องที่รัก ฉันคืออดามะ ในบทนี้ ออเรเลีย เธอได้ถามคำถามเกี่ยวกับ ภาษีในโลกของคุณ นี่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ฉันพยายามพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นเวลานานแล้ว แต่ฉันจะสรุปให้เพราะว่าการเปิดจิตสำนึกและการเติบโตของคุณจะมาพร้อมกับกาลเวลา โลกของคุณถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานที่มีความไม่เท่าเทียมกัน มีการแบ่งแยกที่ไม่เท่าเทียมกัน ทุกคนมีครบทุกอย่างหรือเปล่าล่ะ ไม่ และใครที่เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งหมด และใครที่เป็นคนกำหนดว่า โลกของคุณนั้นต้องเป็นอย่างไร หรือว่าใครเป็นคนกำหนดว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไร มันก็คือผู้ที่เป็นผู้นำและผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนี้ ผู้ที่ได้รับการสร้างประสบการณ์ของมิติที่3และพวกเขาก็สร้างความไม่เท่าเทียมกันบนโลกใบนี้ ฉันจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้มากนัก และจิตสำนึกส่วนรวมของโลกจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ทุกคนต้องหยุดมองตัวเอง และมองสิ่งรอบตัว และหยุดพูดว่าฉัน และให้ทุกคนเริ่มพูดคำว่าเรา ในโลกแห่งความเสมอภาคไม่มีฉัน แต่ยังมี ส่วนหนึ่งของทั้งหมด เราทุกคนนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันก็จะตระหนักดีถึงสิ่งที่สะท้อนกลับมาในภาพรวม ดังนั้นเราจึงเรียนรู้ที่จะสะท้อนสิ่งที่เป็นแสงสว่าง และอะไรคือความเท่าเทียมกัน และความรักคืออะไร มันไม่มีที่ว่างให้เราคิดอย่างอื่น มันไม่มีที่ว่างให้เรากระทำอย่างอื่น เราได้เรียนรู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียว และทุกสิ่งที่รวมกันนั้นดีกว่าหนึ่งเดียว นี่คือจุดที่มนุษยชาติหลงทาง มนุษยชาติเริ่มมองแค่ว่าฉันเท่านั้น สิ่งสำคัญก็คือฉันที่เหลือนั้นไม่เกี่ยวกับอะไร ฉันนี่เป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ เพราะว่าที่เหลือก็คือสิ่งที่สร้างสภาพแวดล้อมของคุณขึ้นมา ที่เหลือก็คือสิ่งที่ให้อาหารให้คุณกิน สิ่งที่ทำให้คุณมีงานทำและมีสภาพความเป็นอยู่ทั้งหมด หลายคนคิดว่า เปล่า ฉันไม่ได้พึ่งพาใครเลย ดีมาก งั้นก็ให้คุณลองจินตนาการว่า คุณอยู่ในโลกที่โดดเดี่ยวและก็มีเพียงคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น และคุณจะต้องทำทุกอย่างคนเดียว คุณต้องรอให้ทุกสิ่งที่คุณปลูกในวันนี้ และมันถึงจะเติบโตอีกนาน และคุณจึงจะได้กิน คุณจะต้องสร้างบ้านของคุณเอง และคุณจะต้องปกป้องตัวเองจากสัตว์ป่าในโลกของคุณในโลกใบนี้ และคุณก็จะทำเองทั้งหมดได้ในพริบตา หรือว่าคุณจะหิวมาก และคุณก็จะหนาวมาก และกลัวมาก จนทุกอย่างรอบตัวคุณนั้นเป็นที่ชื่นชอบหรือไม่ คุณต้องเข้าใจว่า คุณไม่ได้ถูกวางไว้บนโลกนี้เพียงลำพัง คุณถูกวางไว้ให้เป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวมอันยิ่งใหญ่ทั้งหมด ทุกคนจึงต้องช่วยกัน ทุกคนที่มีความสามารถของตัวเองและคุณก็อย่าคิดว่าคุณจะทำทุกอย่างในมิติที่5แบบนี้ ไม่ เพราะว่าวิธีของมันก็เหมือนกัน ทุกคนนั้นมีทักษะและความสามารถ และทุกจิตวิญญาณนั้นมาพร้อมกับทักษะ เพียงแต่ว่าการแลกเปลี่ยนของเรานั้นมันเข้มข้น มันน่าพอใจและมันก็มีความสุข เพราะว่าเราทุกคนทำงานด้วยความรู้ที่เรากำลังพัฒนาโดยรวม ฉันไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเอง ฉันไม่ได้ทำงานเพื่อความอยู่ดีมีสุขของตัวเอง ฉันทำงานเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของส่วนรวม ดังนั้นจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกครั้งใหญ่ที่ต้องเกิดขึ้นในมนุษยชาติด้วย คุณสนใจแค่คำว่าฉันเพียงเท่านั้น เช่น บ้านของฉัน ครอบครัวของฉัน โต๊ะของฉัน อาหารของฉัน และในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่มีบ้าน และพวกเขาก็ไม่มีอาหาร และพวกเขาก็ไม่มีครอบครัวที่อบอุ่นด้วย และหลายท่านอาจจะพูดว่า นั่นคือการเดินทางของจิตวิญญาณของคุณแต่ละคน ใช่ นั่นมันก็เป็นเรื่องจริง และฉันก็เห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการเดินทางของพี่น้องของคุณที่ต้องการความช่วยเหลือล่ะ คุณจะปล่อยให้เขาตายอย่างนั้นหรอ คุณจะปล่อยให้เขาตายเพราะนั่นคือบทเรียนของพวกเขาหรือไม่ หรือมันอาจจะมีบทเรียนให้คนรอบข้างเขาทำบ้างหรือไม่ ให้คุณจำไว้ว่า ไม่มีอะไรเลยที่ถูกแยกออกจากกัน ไม่มีใครแยกออกจากส่วนรวม ไม่มีใครแยกออกจากส่วนรวมก็คือ คุณคือคนที่คิดแบบนั้นต่างหาก ดังนั้นบนโลกใบนี้จึงมีผู้ที่มีสมบัติมากมาย และก็ทิ้งไป และก็มีผู้ที่ตายเพราะว่าพวกเขาไม่มีอะไรเลย นั่นคือทั้งหมดที่เหลือเงินอย่างนั้นหรือ นี่คือการคิดเรื่องทั้งหมดแบบนั้นน่ะเหรอ ไม่ นั่นคุณอาจจะคิดถึงคำว่า ฉัน เช่น ฉันรวย ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับคนยากจน มีคนรวยมากมาย ที่พวกเขานั้นดูแลคนจน และคนรวยพวกนี้เขาก็ทำหน้าที่ในส่วนของตนด้วย แล้วก็ไม่มีใครถูกประณามเพราะว่าเขาเป็นคนรวย แต่การประณามนั้นก็มาจากวิธีที่คุณใช้ความมั่นคงมั่งคั่งของคุณนั้นต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกผู้ที่เขามีมากหรือว่ามีน้อยด้วยความดูถูกหรือว่าความโกรธเคือง เพราะว่าผู้ที่มีมากหรือผู้ที่มีน้อย ก็หาทางได้รับความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็เป็นสิทธิของแต่ละบุคคล และเป็นสิทธิของทุกคนด้วย คุณทุกคนนั้นมีส่วนแบ่งของความอุดมสมบูรณ์ คุณเพียงแค่ต้องรู้วิธีการปฏิบัติตามเส้นทางเพื่อที่จะรับมัน แต่คุณมักจะมีความโลภและมีความตระหนี่ และนั่นมันก็จะตัดส่วนแบ่งของ ความอุดมสมบูรณ์ของคุณออกไป เพราะว่าก๊อกน้ำนั้นมันปิดอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อคุณเปิดใจและก็แบ่งปันสิ่งที่คุณมีและใส่ใจต่อส่วนรวม ก๊อกน้ำนั้นมันก็จะเปิดออกอย่างล้นเหลือ และมันก็จะยังคงเปิดกว้าง ตราบใดที่คุณมีจิตใจที่มี ความเมตตาและจิตใจที่บริสุทธิ์ และคุณก็ใช้ความมั่งคั่งของคุณนั้น ไม่เพียงเพื่อสำหรับตัวคุณเท่านั้น แต่คุณก็ยังทำเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมอีกด้วย และนี่คือปัญหาของมนุษยชาติ ก็คือ คุณบ่นเกี่ยวกับทุกสิ่ง แต่คุณก็จะทำอย่างไรเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมัน คุณก็แค่นั่งลงแล้วก็พูดว่า ไม่ ฉันจะไม่ทำอะไร เพราะฉันไม่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร และมันก็จะมีโลกที่คุณสร้างขึ้นเอง คุณสร้างโลกนี้ขึ้นมาเอง โลกของคุณนั้นเกิดจากการสร้างสรรค์ของคุณเอง ฉะนั้นอย่าตำหนิใครก็ตาม ที่วางความชั่วร้ายไว้บนโต๊ะ คุณไปที่นั่นและกินสิ่งชั่วร้ายนั่นเอง และใครจะตำหนิคุณได้ ใครเป็นผู้กระทำการครั้งแรกในการไปที่นั่นและ คุณก็บริโภคมัน ให้คุณหยุดคิดว่าคุณเป็นเหยื่อของสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ คำโบราณนั้นได้ว่าไว้ว่า คุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณหว่าน มันไม่เคยหยุดนิ่ง และวันนี้คุณก็ได้รับสิ่งที่คุณหว่านลงไปแล้ว หากว่าโลกไกอานั้นต้องยุ่งกับหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อการเปลี่ยนแปลงของเธอ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณยุ่งกับเธอก่อน และคุณก็ทำลายโลกกายา เข้าใจว่ามันไม่มีการลงโทษ แต่มันย่อมมีการแก้แค้น เพราะว่านี่คือกฎที่ว่าพลังใดก็ตามที่คุณปล่อยออกมา มันก็จะกลับมาหาคุณ แต่มันไม่ใช่ความผิดของพระเจ้า เพราะมันไม่ใช่พระเจ้าหรือพระผู้สร้างที่ สร้างแบบนั้นหรือว่าทำแบบนั้น และมันก็ไม่ใช่พวกเราที่คืนความชั่วร้ายทั้งหมดให้กับคุณด้วย แต่มันคือสิ่งที่คุณทำเอง คุณทำมันและสิ่งที่คุณทำนั้นมันก็จะกลับมาหาคุณ มันเรียบง่ายมาก มันเรียบง่าย มันคิดได้ง่ายมาก และคุณ ชอบบ่นว่ามีภาษี คุณและคุณก็บ่นว่าไม่มีอะไรยุติธรรมสำหรับคุณ และคุณก็บ่นทุกเรื่องว่าคุณจะทำยังไงดี คุณดึงดูดสิ่งเดียวกันมากขึ้นเมื่อคุณคิดสิ่งนี้ ตราบใดที่มนุษยชาติยังคงนั่งเฉยๆแล้วก็บ่นเกี่ยวกับทุกสิ่ง ข้อเท็จจริงในเชิงลบแบบนั้นมันก็จะเพิ่มมากขึ้น และข้อเท็จจริงเชิงลบแบบนั้นมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าทุกคนมุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้นตลอดเวลา จิตของคุณมุ่งไปที่สิ่งที่เป็นลบตลอดเวลาและคุณคิดและบ่น และมันก็จะไม่มีใครมุ่งเน้นไปที่ด้านบวกเลย ดังนั้น จนกว่าคุณจะได้เรียนรู้ที่จะไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเลวร้ายทั้งหมด แล้วก็ให้คุณรู้สึกขอบคุณ ให้คุณรู้สึกขอบคุณอย่างมากสำหรับทุกสิ่งที่คุณมอบให้ มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคุณ กำลังบ่น 99% ของวัน และคุณก็ดึงดูดทุกปัญหาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และมันก็เลยไม่มีทางแก้ไขเลย เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะมองสิ่งใดด้วยสายตาที่รู้สึกขอบคุณ ถ้าเกิดว่าในจานของคุณนั้นมีอาหารที่มันไม่เพียงพอ ให้คุณจำไว้ว่ามันมีคนที่เขาไม่มีอะไรกินเลย และพวกเขาก็ไม่มีอะไรจะกินอยู่มากมายแบบคุณ หากบ้านของคุณนั้นแย่หรือว่าน่าเกลียด ให้จำไว้ว่ามันยังมีคนที่เป็นคนจรจัด หรือว่าคนที่ไม่มีบ้านอยู่ข้างนอกนั่น และคุณก็อย่าคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนผิด เพราะว่า คุณนั้นเป็นคนที่ คิดเอง และ คุณอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนผิด เป็นคนที่ไม่มีอะไรสักอย่าง เพราะว่าพ่อหรือว่าแม่ลืมคุณไปแล้ว ไม่ มันไม่เป็นอย่างนั้น สิ่งที่คุณคิดมันกำลังประสบอยู่ในวันนี้ มันก็คือผลที่คุณหว่าน หรือว่าสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาเอง และคุณก็คิดสร้างสรรค์ในหัวของคุณขึ้นมาเองนั่นเอง วันนี้ ในชาตินี้หรือว่าในอดีต ตอนไหนมันก็ไม่สำคัญเพราะว่าคุณกำลังได้รับบทเรียนและคุณก็ได้รับประสบการณ์ที่ดี และตราบใดที่คุณไม่เรียนรู้กับมัน มันก็จะรบกวนคุณมากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องทั้งหลาย หนทางข้างหน้าคืออย่าคิดว่าทุกสิ่งไม่ยุติธรรมสำหรับคุณอีกต่อไป เพราะว่าหนทางข้างหน้าคือการเปลี่ยนแปลง วิธีการสร้างสรรค์ก็คือการเปลี่ยนแปลงมโนธรรมของคุณเอง แต่ไม่ใช่ด้วยการใช้กำลัง ไม่ใช่ด้วยความใจแคบของคุณ แต่มันต้องทำด้วยความรัก ทุกคนต่างก็มีหน้าที่ของตนเอง ทุกคนที่ตระหนักคิดว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้น มันไม่สำคัญมากกว่าสิ่งที่คนอื่นนั้นทำ หลายๆคนก็คิดว่า เพราะว่าพวกเขามีการศึกษาเพิ่มขึ้นนิดหน่อย พวกเขาคิดว่าเพราะว่าพวกเขามีการศึกษาเพิ่มขึ้นนิดหน่อย จึงเหนือกว่าผู้ที่เขาไม่มีการศึกษาหรือว่าคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่ให้คุณมองคนที่เขาไม่มีโอกาสได้อะไรเลย และก็ให้คุณนั้นช่วยเหลือพวกเขาแทน อย่าคิดว่าคุณเหนือกว่าพวกเขา บางทีภารกิจของคุณนั้นก็คือการแสดงหนทางให้ผู้ที่ไม่เคยคุ้นเคยกับมัน แต่คุณกลับไม่คิดอย่างนั้น คุณกลับวางตัวเองว่าคุณเหนือกว่าผู้อื่น คุณวางตนเองว่าอยู่บนฐาน และคนที่อยู่ต่ำกว่าคุณก็เลยไร้ค่าสำหรับคุณ มันจึงไม่มีนัยสำคัญ ดังนั้นตราบใดที่มนุษยชาติต่างมองกันและกันในลักษณะนี้ คุณจะต้องอดทน และคุณจะต้องทนทุกข์ทรมานมากมาย เพราะว่าคุณกำลังปลูกฝังมัน และคุณแต่ละคนก็จะได้รับส่วนแบ่งนั้นเป็นการตอบแทนเมื่อถึงจุดหนึ่ง ให้คุณเปลี่ยนจิตสำนึกของคุณและโลกของคุณก็จะเปลี่ยนไป และคุณอาจจะถามว่า แต่ก็ยังมีเวลาเปลี่ยนอีกงั้นหรอ แน่นอนว่ามันมีแน่นอน ยิ่งจิตสำนึกของคุณนั้นสูงขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะยิ่งนุ่มนวลมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณมองในแง่ลบมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณมองความอยุติธรรมมากเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็จะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น คุณต้องเดินทางแห่งความรักนะพี่น้อง และเส้นทางแห่งความรัก ไม่มีการตัดสิน ไม่มีความอยุติธรรม ไม่มีความเหนือกว่าหรือว่าด้อยกว่า ทุกคนนั้นต่างมีความเท่าเทียมกัน ไม่สำคัญว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่ไหน และมันไม่สำคัญว่าคุณจะมีการศึกษาแค่ไหน มันไม่สำคัญเลย เพราะทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่มีใครเหนือกว่าใครทั้งนั้น วันที่คุณเข้าใจว่าว้าวมันจะเป็นปาฏิหาริย์เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากมายแต่ทุกสิ่งจะยอดเยี่ยมมากแต่ฉันจะบอกกับพวกคุณแต่ละคนว่าการพยายามเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากดังนั้นจงเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของตัวคุณเองก่อนให้คุณมองพี่น้องแต่ละคนเหมือนเป็นตัวของคุณเองโดยไม่มีความแตกต่างหรือว่าแตกต่างกันใดๆให้มองทุกคนนั้นมีความเท่าเทียมกันและให้คุณรักกันและคิดว่าทุกคนนั้นเป็นหนึ่งเดียวกับคุณ พวกเขาเป็นลูกของพรของพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดามารดามากๆพอกับที่คุณเป็นและมันไม่มีอะไรแตกต่างระหว่างคุณเพียงแค่คุณแต่ละคนต่างก็มีทางเลือกที่แตกต่างกันเท่านั้นเองให้คุณลองคิดดูสิ และมันก็ยังมีเวลาอยู่จริงๆแล้วยังมีเวลาอยู่เสมอ จากอดามะแห่งเทลอสโลกภายในเลมูเรียผ่านแอนโจสอีลูสเทลาเปียส โดยบูส